มันมีพื้นถิ่นน่ะนะเป็นผากก็ประโยชน์ก็คือเรื่องการใช้ลำนะครับ นะแต่ว่าโอ้โหใหญ่มากผมไปเห็นข้างห้วยอ่ะกอที่เขายังไม่ออกดอกอ่ะใหญ่จริงๆโอ้โหเห็นแล้วตกใจเลย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่นครนายกสวนไผ่ Nanaaphan แปลงเช่าครับติดแม่น้ำเลยนะก็เป็นแปลงเช่าที่ดินนะครับปลูกสารพัดพันธุ์เลยครับน่าจะเกินห้าสิบนะมั้งมันมันมันเช็คไม่ถูกอะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะก็จะเป็นฟ้าหม่นที่เรายังไม่ปล่อยสายพันธุ์ออกไปนะครับนี่นี่นี่ นี่ฟ้าหม่นนะครับ ก็ ต้องมานั่งอ่าเขาเรียกว่าสังคายนากันใหม่ว่ามันเป็นอะไรตัวไหนกันบ้างมีปล่อยไปแล้วหนึ่งตัวเองก็คือฟ้าหม่นมรกต ทีนี้มาดูอ่าเราเราพูดเรื่องอื่นไปแล้วอันนี้มาพูดเรื่องนี้ครับเรื่องนี้คือเรื่องที่ นี่ <laughs> ยังติดป้ายอยู่เลยโอ้โห ดีจังเลยผมว่ารู้จักมันอยู่แต่ว่าหาป้ายไม่เจอเพิ่งมาเห็นนะเนี่ย อันนี้คือ ผากคายขาวเป็นตระกูลไผ่ผากครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณก๋อง นะครับอ่าอันนี้สายพันธุ์จากเมล็ดนะครับแหล่งของเขาก็คือสวีนะครับชุมพร นะครับอันนี้ก็เราไปดูแม่พันธุ์มันกอที่ยังไม่ตายอะนะโอ้โหดูมือผมนี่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 อย่างนี้เลยครับถ้าอยู่กับขนาดนี้ก็คือประมาณสี่นิ้ว แล้วสูงนี่น่าจะเกินสิบห้าเมตร แต่ ข้อเสียแล้วกันเป็นถือว่าข้อเสียบาง ตัวนี้จะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่บางครับที่ไปเห็นที่ชายห้วยชายอะไรที่เขาปลูกนานๆนะแต่นี้ดีก็คือได้มาจากเมล็ดแล้วนะครับ เราก็เลยว่าเออตัวนี้มันตระกูลนี่น่าจะตระกูลเดียวกับพวกตระกูลไผ่ทองละครับตระกูลเดียวกับพวกไผ่เกลียบละครับบางๆแล้วก็ลำตรงทรงอย่างนั้นแหละครับแต่ทีนี้เรากำลังมองว่าตัวนี้มันก็โอเคนะบ้านเรานี่นะนครนายกนี่เอาเมล็ดมาปีที่สามแล้วครับเนี่ย ปีที่สามนะนี่ อ่าลุงกรมไม่มองนะไม่มองกล้องนะทำงานไปด้วยแล้วก็จะได้แต่งไปด้วย นะนี่ทีนี้ตัวนี้นี่อาจจะให้ดูนะนู่นนู่นไปโน่นเลยนะ ไปด้วยนะทีนี้ลุงกรมจะตัดนะครับอ้าวออกไป ออกไป ประมาณนี้เสียดายมันเพราะมันล้ำตรง ประมาณกี่ข้อเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด ข้อเจ็ดข้อนะจากพื้นนะไอ้ข้อล่างไม่นับแล้วกันดูนี่ ดูที่ นี่ เนื้อก็ใช้ได้นะแต่ไม่ถึงขนาดหนานะ ไม่ถึงขนาดหนา ผมใหม่ๆงงมากๆเลยว่ามันคืออะไรไล่ต้องนานนึกต้องนานถึงจะรู้ว่าอ๋อไอ้ตัวนี้ผักไข่ขาวเพราะว่ามันมีที่กอที่บ้านอยู่ตัวหนึ่งก็เลยเอาป้ายชื่อมารีบติดก่อนเพราะว่าขนาดลุงเองนี่พุ่งให้ยังจำไม่หมดเลยว่ามันคืออะไรบ้างที่เราได้มามันนั่งคิดต้องนานนะตัวนี้ทรงมันดีครับตรงลำนี่ตรงมากดูดิเป๊ะ ลำตรงแต่ข้อเสียก็คือมันบางนี่แหละ แล้วทีนี้ไอ้ตัวคายไอ้ตัวคายคำว่าคายนี่คือขนแข็งๆมันนี่นี่นี่แต่มันสีขาวมันมีขาผ่าไข่ดำอีกตัวหนึ่งนะ เราเคยนำเสนอไปบ้างแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้มันก็ดีตรงที่คายมันขาวๆดีแล้วลำตรงดีนะครับดูลักษณะนี้นะน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าจะขยายนะ ไม่รู้ว่าจะตะตอนนี่มันยังไงมันก็มีตัวใหญ่ด้วยนะกิ่งใหญ่กิ่งประธานเนี่ยมีด้วย ก็น่าจะได้นะ แต่อย่างน้อยเนี่ยการขุดเง่าเรามันแน่นอนอยู่แล้ว นะครับหนึ่งขุดเง่าสองกิ่งตอนทีนี้ตาตัวเล็กๆนี่ก็ เราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะใช้ขยายจากกิ่งเล็กๆก็น่าจะได้อ่ะดูนี่ ตัดหมดเลยนี่อันนี้ก็ค่อนข้างหนานะ สามปีแล้วล่ะแต่ของเขาก็กว่าเขาจะแบ่งปันมาให้เรานี่เขาก็อยู่จะประมาณน่าจะปีหนึ่งแล้วแสดงว่าตัวนี้ก็อายุมันประมาณอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวคนจะเข้าใจนึกว่าสีมันเป็นอย่างนี้อันนี้ดำมาเลยครับผมปลูกชิดกันเลย ปลูกชิดกันมากเลย อ้าว นี่แม่มันเราก็แต่งไปด้วยเลย เนี่ยการตัดแต่งกอ โอ้โหขนาดไกลอาร์ตยังไม่ค่อยอยากจะเข้าเลยมั้ย อ้าวโอเคอันนี้ก็เห็นแล้ว นะตัวนี้ผากคายขาว นะครับขยายพันธุ์ก็เอาไปใช้ประโยชน์อะไรลำครับลำค่อนข้างป้องค่อนข้างยืดนะ แล้วบางๆครับ ทางในพื้นถิ่นก็ผมเห็นแล้วว่าพูดเอาตรงๆนะไม่ต้องเชียร์นะก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกันมากมายตัวนี้นะ ก็มันมีพื้นถิ่นนะนะเป็นผากก็ประโยชน์ก็คือเรื่องการใช้ลำนะครับ นะแต่ว่าโอ้โหใหญ่มากผมไปเห็นข้างห้วยอ่ะกอที่เขายังไม่ออกดอกอ่ะใหญ่จริงๆโอ้โหเห็นแล้วตกใจเลยโน่นละสิบห้าเมตรแล้วล่ะข้างห้วยนี่กำลังทรงมันตรงดีครับลำมันตรงเป๊ะ มันมันดีตรงนี้ลำตรงเป๊ะ แน่นอนว่าน่าจะตระกูลชิโซซัจมแต่ไม่รู้ว่าไอตัวสปีชีส์มันคืออะไรแต่ว่า genus เนี่ยแหละ อันนี้ลุงกลมก็มั่วเอานะไม่ต้องเชื่อเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเราดูแล้วตระกูลนี้มันคล้ายๆกันใหญ่หลายตัว นะครับ อ้าวอันนี้ให้รู้จักครับไผ่ผากคายขาวขอบคุณคุณก๋องครับที่ได้แบ่งปันมาสามปีแล้วนะครับผมมีอยู่หลายกอนะเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยผมเอ๊ะตัวนี้อะไรสุดท้ายพอรู้จักก็รู้จักหมดเลย อ้าวลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้รู้จักผากคายขาวครับ